สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเด็กและเยาวชน โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ หนึ่งในเป้าหมายของการพัฒนาประเทศคือการที่เด็กและเยาวชนนั้น ได้เติบโตเป็นคนดีของครอบครัว เป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของประเทศชาตินะคะ และจะดีไปกว่านั้นนะคะ หากเต็มเปี่ยมไปด้วยศีลธรรม และคุณธรรมอันดีงาม และในวันนี้ค่ะเอมม่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมพูดคุยกับน้องคนหนึ่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งน้องนั้นนอกจากจะมีความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีบิดามารดาแล้ว น้องยังสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ เราจะมาร่วมพูดคุยนะคะกับน้องมาริสาโยธาจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าน้องมีแรงบันดาลใจหรือมีที่มาที่ไปอะไรที่ทำให้น้องนั้น อยากที่จะทำความดีและมีความกตัญญูต่อบุพการีบ้างคะ
ค่ะ ในการทำความดีสำหรับหนูนะคะ คือการลงมือกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ต่อผู้อื่นหรือส่วนรวมค่ะ ซึ่งคติธรรมที่หนูยึดถือในการใช้ชีวิตนะคะ คืออดทนถึงที่ได้ดีทุกคนค่ะ เพราะทุกคนเกิดมามีต้นทุนไม่เท่ากันค่ะ แต่หนูเชื่อว่าเราทุกคนสามารถที่จะพัฒนาตนเอง ในการทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ค่ะ สำหรับหนูนะคะ การที่ได้ลงมือทำความดีคือการได้ช่วยเหลือการงานของพ่อแม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่พ่อแม่ทำหรืองานภายในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ ส่วนการทำความดีต่อส่วนรวมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามีจิตอาสาทำประโยชน์ในด้านต่างๆค่ะ ซึ่งตัวหนูเองเป็นสมาชิกกลุ่มเยาวชนเผยแผ่ธรรมค่ะ ต้อง ซึ่งจะมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาค่ะ นอกจากนี้หนูได้มีโอกาสทำประโยชน์จิตอาสาในโรงพยาบาลค่ะ ด้วยการทำอาหารและนำอาหารไปช่วยผู้ป่วยและญาติในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
และหลังจากที่ได้มีการร่วมกิจกรรมนั้น น้องได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างคะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
หนูได้มีโอกาสทำกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่ชั้นประถมศึกษาค่ะ ซึ่งหนูได้เห็นรุ่นพี่ในการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้นะคะ และมีความรู้สึกว่า เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ เลยทำให้หนูได้มาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เช่น การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ และการบรรยายธรรมค่ะ โดยคุณครูจะทำให้ เรารู้สึกแบ่งเวลาจากการเรียนมาฝึกฝนค่ะ เพราะทุกกิจกรรมนะคะ ต้องใช้ความตั้งใจและความอดทนค่ะ ซึ่งทำให้หนูได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมพระพุทธศาสนาเหล่านี้นะคะ หนูได้มีโอกาสทำกิจกรรมพระพุทธศาสนาอื่นๆค่ะ เช่นการเป็นผู้นำนักเรียนร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆค่ะ ซึ่งการทำความดีนะคะ สิ่งที่ส่งผลย้อนกลับมาอาจจะไม่ใช่สิ่งของที่มีมูลค่าอะไรค่ะ แต่สิ่งที่ได้คือความสุขใจ
ค่ะ และน้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับการประกาศยกย่องให้เป็นแบบอย่างของเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาศีลธรรม จริยธรรม และคุณธรรมประจำปีนี้ค่ะ
ค่ะในการได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลครั้งนี้นะคะ หนูมีความรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจค่ะ ทั้งต่อตนเอง สถานศึกษาและครอบครัวค่ะ
อยากจะให้น้องค่ะฝากถึงเด็กและเยาวชนที่กำลังดูอยู่ทางบ้านนะคะ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆเหล่านี้บ้างคะ
ค่ะ อยากฝากถึงเยาวชนทุกวันนี้นะคะ การทำความดีไม่ใช่สิ่งที่ทำยากค่ะ เราทุกคนสามารถลงมือทำและทำได้ทันทีค่ะ โดยไม่ต้องรออะไรค่ะ เช่นในสถานการณ์โควิดปีนี้นะคะ เราสามารถช่วยเหลือได้ทันที
ค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องมาริสาโยธาจันทร์มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะที่น้องมาริสานั้นจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีงาม จนมีรางวัลด้านคุณธรรมและจริยธรรมมากมายที่การันตีนะคะ แสดงให้เห็นว่าน้องนั้นเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามรายการเด็กและเยาวชนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ